ที่เยอะแล้ว
ใช่ ที่เราตอนนี้ที่จอดรถเราเต็มหมดแล้วนะพี่เอก
ครับ
คนไหนมาช้า ก็คือวนหลายรอบหน่อยนะเดี๋ยวเราก็จะดันเดี๋ยวเราจะเทนี่แล้ว
เทคอนกรีตยังมาตอย
ยางมะตอย นะแล้วก็จะแบบว่ารถเข็นคนนึงเข็นลงไปเลย
อื
ทางนึงเข็นลงไปเลย
มครับ
เราจะเทตรงนู้นก่อน
ครับ
แล้วเราปาดทางตรงนี้แล้วเข็นลงไปเลยนะ
อืม
มันให้เข็นรถเข็นใครรถเข็นมันไง
ครับ พี่ให้เป็นป้ายนะครับ
เราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆแหละแต่จะให้ปรับแบบทันใจลูกค้ามันปรับไม่ได้พี่เอกมันปรับ
ครับ
นี่
ไม่ได้
ขนาดเพิ่มหกไร่แล้วยังเต็มเลยครับ
ก็ดูดิดูคนซื้อดิ
สวัสดีครับพี่ญาคนรุมแฟน
ใช่
ต่อให้คิดตังมามาคิดตังทั้งโรงงานมันก็ไม่พอ
เพจ เดี๋ยวก่อน
ใช่ครับ
พี่ญาคนรุมแฟนเพจคือคือใคร
เนี่ยครับ
เป็น
ใครอะ
ขนาด
เป็น
ฮะใครอะ
ปรับที่คิดเงินแล้วนะครับ
มีพี่ยาคนลุมแฟนเพจด้วยนะ
คนยังต่อแถวยาวเหมือน
ไม่มีนะ
อันนี้คืออันนี้คือ
เดิมนะครับ
ฮะ
เป็นลูกค้าพี่ยาหรือว่าเป็นแอดมินพี่ยาหรือยังไงครับ
หรือเป็นเพจปลอม
หรือเป็นเพจปลอมเพจปลอมมันเข้ามาดูนะพี่ยา
ต่อย
ดูทุกความเคลื่อนไหวเลยเพจปลอมเนี่ย
ก็ดูเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงกี่โมงเวลาพี่เอกยืนขึ้นไปแล้วส่องให้ดูคนที่ยืนขึ้น
เก้าโมง
เอ้ยขออนุญาตลูกค้าด้วยนะครับ
ไปดิ ค้าขออนุญาตหน่อยนะ
ขออนุญาตนะครับ
เก้าโมงนิดๆครับ
เนี่ย
ตอนนี้เก้าโมงนิด
ที่คิดตังค์เท่าไหร่มันจะพอพี่เอก
ๆนี่ขนาด
ซื้อแชร์ให้พี่เอกนะ จ้าพี่ลา
เต็มเลย
เอาลูกค้าไปด้านนู้นล่ะ
อันนี้เวลาเก้าโมงครับ
นะ บอกว่าที่คิดตังค์คนคิดตังค์ยี่สิบคนก็ไม่พอนะ คนมันเยอะขนาดนี้ต้องรอนิดนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลย
คือคนไหนที่มาบ้านเราอ่ะต้องมีความอดทน มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ต้องมีความอดทนแล้วเราไปดูที่ปลากระป๋องจริงเปล่าอยากจะพิสูจน์จังเลย
ไป คอมเมนต์มาอีกแล้ว
อยากจะพิสูจน์จังเลยว่าปลากระป๋องมันมีแต่น้ำจริงเปล่า
ใครดูยอดบอกผมด้วยใครรู้ยอด
พี่ยาบอกแล้วว่าวันอาทิตย์อย่ามาคนมันเยอะ วันอาทิตย์คนมันเยอะ
ใช่ใช่เลยครับใช่เลย
นะ
ถ่ายกับพี่ยาไหมครับผมถ่ายให้
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายกับพี่ยาไหม
เอาไหม ถ่ายคู่ไหมมาถ่ายให้มา
นัว
อะไรครับ
นัวนัว
ตำทั่ว
อืม
อืม
นี่แหละดูเลย
เอาแต่เช้าเลยนะ
น่ากินอ่ะ
วันนี้มีเป็ดไหมมีครับเป็ดมาครับมาเลย
น้ำ ใครไม่ดี ใครดี
พี่ยาน่ารักเสมอ
ฝากไว้หน่อย
พี่ร้านพี่ยาอยู่ที่ไหนคะอ้าวบางคนไม่รู้จักเลยเนี่ย
อ่ะโอ้จะหมดแล้วร้านเนี้ยโอ้
ร้านพี่ยาอยู่คลองสามไปดูครับ
ตามมาตามมา มามามา สามห้าค่ะ ตามเองเข้าไปนะหนูหนูหนูเองไม่เข้าไปนะ เดี๋ยวไม่เข้าไปนะไปฝากไว้ในห้องกระจกไปหนูไปเอากระแป๋งหิ้วใส่กระแป๋ง ข้างในมีกระแป๋งอยู่สีส้มอ่ะหนูไปฝากไว้ห้องกระจกไปกระเป๋า ไอ้เป้ใหญ่ๆที่เอาเข้ามานะ เราไม่ได้กลัวลูกค้าลักของหรอก
ทำไมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวทำอะไรครับ
ไม่กลัว
จะหายทุกวันเลย
หายทุกวันเลย
<laughs>
ไม่ได้กลัวรักแต่กลัวของหาย
ไอ้เป้ใหญ่ๆพยายามเอาเข้ามา
ไม่ได้กลัวครับแต่ว่าหายทุกวันเลย
แต่ว่าหายทุกวันเลย เอามา จะถึงไหมเนี่ยไอปลากระป๋องวันเนี้ย มาไปโหเนี่ยดูดิเยอะมากขายที่ไหน
ขอโทษค่ะ ขายสองแค่ค่ะ
ไข่เค็มโคตรอร่อยเลยนะพี่ยาจะบอกให้กินกับน้ำพริกตาแดงไหนตาแดงนี่
ขายนาน
ไม่ใช่อันนี้ดิ
นี่ครับตาแดง
อ๋อเป็นเอฟซีพี่ยาค่ะ
แบบเปียกอะแบบเปียกอะ
ตาแดงแมงดา
แบบเปียกตาแดงเฉยๆนี่ไง
ตาแดงเฉยๆไม่มี
พริกเผาอันเนี้ย
พี่ญาคนรุมแฟนเพจเป็นไม่ใช่มิจฉาชีพครับเป็นเอฟซี
อร่อย เอาไปกินน้ำพริกตาแดงปลาย่างแบบเปียกอะไปเอามามันอร่อยมันคู่กันมันอร่อยมาก
มาครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกเอาไปร้อยเจ็ดสิบ
อืม ไข่เค็มก็อร่อยจืดไข่เค็มเจ้านี้อร่อยที่เรา วันนั้นอะ
อืมใช่ครับใช่อร่อยครับไม่ใช่
ไป กระป๋องต้มอ่ะเดี๋ยวมาลูกเอาฟองต้มเหมือนกันนะลูกกาไม่เรียฟอง นี่แคบหมูมาใหม่จ้ะ แคบหมูมาใหม่แพ็คเท่าไหร่ร้อยร้อยยี่สิบใช่ไหม ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบใช่ไหมทุ่งละร้อยยี่สิบ
ทั้งแพ็คทั้งหิ้วเลยอ่ะร้อยยี่สิบ
ร้อย ยิ้วหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
ไป ไปดูปลากระป๋องเนี่ย นี่เมื่อวานเนี่ยดูให้ดีด้วยนะลูกถ้ามันเป็นเมือกเมือกอย่าเอามานะเมื่อวานเนี่ยพี่เอกที่เรากินกันนะมันเป็นเมือกเมือกนะ
อ๋อ
ดูให้ดีด้วยนะถ้าเป็นเป็นเมือกเมือกอะไม่ต้องเอามานะตีกลับเลยนะสังเกตของเราด้วยนะ มันเป็นเมือกเมือกหมายความว่ามันอะ จะเสียไง
อืม
ยาวมาเด็ดขาดเนี่ยเวลาให้เขากินให้ให้นึ่งร้อนๆไม่เอาแบบนั้นแบบนั้นแมงวันตอมเข้าใจไหม เวลาให้เขาชิมเนี่ยจิ้มในเนี้ยร้อนๆให้เขานะ
ผมหั่นใส่ไว้นี่เลย
หั่นใส่ไว้เลยเยอะๆแล้วเวลาเขาชิมเราก็เปิดฝาให้เขาชิมเข้าใจไหม ไปถ้ามันเป็นเมือกเมือกตีกลับเลยไม่เอาเลยเมื่อวานเนี่ยเจอนะที่เอาไปตำส้มตำเจอนะ
อืม
เป็นเมือก เออไม่เอาเมือกไม่เอาเนี่ยโลกาไหม มามา
นี่อะไรครับ
อันเนี้ยอะไรนะขายดีอันเนี้ย
ชาเขียวอบกรอบครับ
ชาเขียวเป็นตอง ชาเขียวเป็นตองอันเนี้ยขายดีไป ไปดูดิปลากระป๋องนั่นมันจริงเปล่าพี่ เขาบอกว่าปลากระป๋องน้ำเยอะ ไหนล่ะไม่ผัดให้เขากินเหรอวันเนี้ย ผัดให้เนี่ยมาหน่อยมีโคราชอะมีโคราชผัดหรือยัง พี่เอกมีโคราชอร่อยมาก
อืม
เร็วๆผัดมาพี่อาจะชิม มีโคราชห่อละยี่สิบบ้านเราอร่อยมากๆแล้วห่อหนึ่งได้เยอะมาก
อ๋อ
ผัดมาผัดมา ผัดก่อนเดี๋ยวเจ๊ไปกินปลากระป๋องก่อนนะมามาเดี๋ยวเจ๊ตามมา เมื่อวานนี้มีคนคอมเมนต์มา บอกว่าซื้อไปแพ็คหนึ่งร้อยสามสิบบาท มีแต่น้ำ มาเทมา เทมาเทมาไม่จริงอ่ะพี่ยาว่ามันไม่จริงนะ แต่เวลาเรามาเทนะมันก็เยอะนะเยอะ วอมันดังพี่เอก
ปิดก่อนเลยครับ
ฮะปิดปิดตรงไหนวะ
ผมจะปิดให้ บอลปิดให้หน่อย
เอาเรียบร้อย
อ๋อพี่จะถ่ายกับพัทยาเหรอ
ใช่
เดี๋ยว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 
พี่เอกมาดู มาดูนะเขาบอกว่ามีแต่น้ำ
ไหนครับพี่ยา
โอ้โหดูเนื้อแน่น
เนื้อทั้งนั้น
เนื้อแน่นเนื้อทั้งนั้น
มีใครรักนะรักเนื้อไปกินแล้วหรือเปล่า
ไม่มี
กระป๋องนั้นมีใครรักเนื้อไปกินก่อนแล้ว
ไม่มี ไม่มีดูดิเต็มเต็มกระป๋องทุกกระป๋องเลยนะไม่มีนะ
ครับ
ลูกค้ามันไม่มีนะที่ว่ามีแต่น้ำอ่ะมันไม่มีนะ คนไหนที่เอาไปอ่ะที่ว่ามีแต่น้ำมาไหมพี่ยาดูหน่อยว่ามันยี่ห้อนี้ไหม ว่ามันยี่ห้อนี้ไหม
ส่วนมากเป็นสี่ตัวหน่อยนะนี่เนี่ย
ใช่บางทีก็ห้าตัวนะ
สี่ห้าตัวเลย
เออบางทีก็ห้าตัวไป ไม่มีหรอก นี่น้ำพริก
นี่ไปดูน้ำพริกน้ำพริกแปลว่าน้ำพริกเตรียมไว้เต็มเลย
รอน้ำพริกหนังไก่ ระวังขาลูกค้าด้วยเด้อ หนังไก่เขาจะเอาหนังไก่ ไก่กำลังออกอยู่ เอาไป กว้างดีนะเอกนะตรงนั้นมันกว้าง
กว้างเลยครับสบายกว่าตอนนั้นเลย
สบาย
พี่ยาอยากถ่ายรูปด้วย
อาถ่ายรูปด้วยครับ
จะถามว่าสามพันห้านี่รวมหมดเลยใช่ไหมพี่ถึงได้
กล้อง
จ้าจ้า
ป้าย นึกว่าน้ำพุเย็น
ซื้ออะไรก็ได้ในร้านครับสาม
รวมได้หมด
โอเคค่ะ
ต้อมต้อมรถต้อม
สามพันห้าได้ป้ายใช่ไหมคะเราน่าจะได้แล้ววันนี้มาสี่รอบยังไม่ได้ป้ายเลย
ใช่ใช่ใช่ สามพันห้าได้ป้ายใช่ไหม
เพราะยอด ตอนแรกไม่รู้ก็ มายอด ล่าสุดเมื่อวานนี้สามพันสาม วันนี้น่าจะได้ป้าย
ไปไปพี่เอกเราไปดูร้านแม่ค้ากันไหม
ไปไปครับไป
เข้ามาข้างในแล้วออกไปกินผัดไทยก่อนไปกินผัดหมี่โคราชก่อน
ได้ครับพี่ยา
ดูเมื่อไหร่พี่เอก
ผมผมมองไม่เห็นครับ
ดูเมื่อไหร่
ผมผมมองไม่เห็นเพราะว่าหน้าจอมันไม่ขึ้นคนดูเลยของผม ไม่ได้มีลูกค้าคอยบอกครับผู้ชมคอยบอก
ค้าเปิดดูดิคนดูพี่ยาอะไรอ่ะ
ใครใครเห็นคนดูอะไรรายงานพี่ยาด้วยนะ พิมพ์มาบอกเลยนะครับเพราะว่าบางทีผมมองไม่เห็น
พี่ยาไลฟ์สดอยู่
มันไม่ขึ้นหน้าจอว่าคนดูเท่าไหร่ สามพันหนึ่งพี่ยา
มารับดิ
มารับที่นี่เหรอ
ทักเพจก็ได้อันนี้มันส่งได้ส่งได้
มาทักเพจส่งได้ไหม อ่าคือส่งไปโรงแรมไงใช่ไหม
อ่าคนไหนอยากได้นะกล่องนึงมันมีห้าส่งได้อ่าอยากซื้อผัดหมี่โคราชหรือพวกก๋วยเตี๋ยวเรือพวกอะไรเนี่ย กล่องหนึ่งมันมีห้าสิบห่อ ห่อละสิบแปดบาทค่าส่งห้าสิบบาท
อืม
กินเงินเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งกล่องค่าส่งห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
เจ็ดเจ็ดร้อยเท่าไหร่อ่ะห้าสิบห่อ
ต้องสองกล่อง ต้องสองกล่องใช่ไหมคะ หรือกล่องเดียว
กล่องเดียว สองลัง
เมื่อกี้หนูเอาไปแล้วลังหนึ่ง
สิบแปดบาทหนึ่งร้อยซอง ลูกค้าซื้อสองกล่องพันแปดร้อยบาทแล้วค่าส่ง หนึ่งร้อยบาทค่าส่งหนึ่งร้อยบาทสองกล่องอ่ะ